ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องปายเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY มื้อนี้พาพี่น้องขึ้นเลาะโคกเห็ดแต่เช้านะครับแต่เช้าดึกเลยนะครับ ช่วงแรกจะใช้ไฟไต่เอานะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกันครับว่ามื้อนี้จะมาหรือบ่มาจังไดครับ เห็ดกอนะครับ ดอกงามๆนะครับผม ดอกใหญ่ดอกหนานะครับ นี่ครับ นี่ได้อยู่นะครับนี่ห้อยยิงคือกินครับ 3-4 ดอกครับผม เติมกันไปเรื่อยนะครับ ก่อนหน้านี้บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เพิ่งเริ่มถ่ายครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยครับ เห็ดกอนะครับอีกหนึ่งดอกงามๆครับ หนึ่งดอกนะครับ เห็ดแป้งครับ เห็ดแป้งนะครับ สองดอกครับ เห็ดกอนะครับ สามดอกบานๆใช้ได้อยู่นะครับ กออีกดอกหนึ่งครับ หนึ่งดอกงามๆครับ ดอกตูมนะครับเนี่ย ตูมงามครับ นี่มันเป็นไส้เห็ดครับ ตุ่มงามนะครับ ดอกบาน ใช้ได้อยู่ นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับงามๆ ดอกตูมอยู่นะครับ หน้ามุมอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดแดงนะครับอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดแป้งนะครับ ดอกน้อยๆแต่ว่างามดีนะครับ ตอนนี้แจ้งแล้วนะครับผม หลวงพ่อหลวงพี่เพิ่นทางโป่งตีระฆังบิณฑบาตแล้วครับ เห็ดแป้งนะครับผม แป้งดอกใหญ่กับดอกน้อย งามๆครับ ดอกงามๆอีกสองดอกครับ หน้าแหล่หน้าอ่อนนะครับ ดอกงาม อีกหนึ่งดอกครับผม หน้าแหล่อีกหนึ่งดอกครับผม นี่ไม่เป็นไส้เห็ดครับ จีหน่อยอันนะครับ พอได้อยู่นะ จีนะ แล้วก็ดอกนะครับผม บนอีกดอกนึง โอ้ ดอกงามนะครับ ครับผม เติมกันไปเรื่อยครับ เห็ดปวกนะครับ ดอกเดียว โอ้ย บ้านผมหายาก หม่องอยู่นี่มันบ่ค่อยมีหรอก นี่ แต่แม่นทางอื่นเขาเจ้านี่เก็บเป็นตาเป็นหยังนะครับ ผมเลยพ้อเทื่อละดอกนะครับ นี่ ดอกงามเยอะ มีดอกเดียวครับ เห็ดปลวกนะครับผม หรือว่าเห็ดโคน ตามมุมนะครับ หนึ่งดอกเติมกันครับ ดอกบานนะครับ ได้อยู่ครับผม เห็ดแป้งอีกดอกหนึ่งครับ พอใช้ได้อยู่ครับ ครับผม กับการหาอยู่หากินมื้อนี้นะครับ มาไต่เห็ดแต่เช้ามืดนะครับผม มาแต่ดึกเลยนะครับ จนถึงช่วงแจ้งๆ แล้วนะครับผม ตอนนี้ได้เวลาที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานการหาอยู่หากินในมื้อนี้นะครับ เช้าของวันจันทร์ที่ 6 มิถุนายน 2565 นะครับ ขณะนี้เวลา 6 โมง 29 นาทีนะครับผม ได้เวลาที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ได้เห็ดเคิ่งตานะครับ ตาใหญ่นะครับนี่ เคิ่งตา หลากหลายชนิดนะครับ บ่ว่าจะเป็นเห็ดหน้ามุมนะครับ เห็ดกอ เห็ดแป้ง แล้วก็เห็ดหน้าแหล่หน้าอ่อนนะครับผม เห็ดปวกมาดอกหนึ่งนะครับ บ้านผมบ่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวทีละดอกสองดอกนะครับ พ้อหลายสุดก็ทีละสี่ห้าดอกนะครับ แต่ว่าทางอื่นนี่เพิ่นหลาย แต่บ้านผมนี่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ที่เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY เบิ่งคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สุขสำบายดีกันสู่ผู้สู่คน บ่เจ็บบ่จน ไปแล้ว สวัสดีครับ